เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายได้อย่างไร นักวิชาการจากธรรมศาสตร์ไขความลับเบื้องหลังความสำเร็จนี้แล้ว แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่ยอดขาย เพราะมันอาจเปลี่ยนวิธีคิดของนักการตลาดและผู้ประกอบการ SME ไทยไปตลอดกาล เรื่องราวของเทศกาลเจนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักร้องสาวที่ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงพฤติกรรมผู้บริโภคชาวไทยได้อย่างน่าสนใจนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มท ได้ทำการวิเคราะห์เจาะลึกถึงกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันน่าทึ่งนี้ และพบว่ามีหลายปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนให้เจนนี่ฟีเวอร์กลายเป็นกระแสที่แรงเกินต้าน หัวใจสำคัญของความสำเร็จคือการใช้กลยุทธ์ Shoppertainment ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการขายสินค้าและความบันเทิงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพพรเรืองวานิชผู้อำนวยการหลักสูตรควบตรี โททางการบัญชีและธุรกิจมทอธิบายว่าคนไทยมีความแตกต่างจากชาวตะวันตกอย่างสิ้นเชิงในเรื่องของพฤติกรรมการซื้อสินค้าคนไทยชอบความสนุกสนานชอบการมีส่วนร่วมและชอบปฏิสัมพันธ์กับผู้ขาย โดยตรงนี้คือเหตุผลที่การไลฟ์สดขายสินค้าของเจนนี่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่การซื้อขาย แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่สนุกสนานและมีส่วนร่วม แต่เดี๋ยวก่อน กลยุทธ์ Shoppertainment ไม่ใช่แค่การพูดคุยสนุกสนานเท่านั้นเจนนี่ยังใช้พลังของการ collaboration หรือการร่วมมือกับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา กระแตอาสยามหรือหนุ่มกรรชัยการปรากฏตัวของเหล่าคนดังเหล่านี้ ช่วยดึงดูดความสนใจและขยายฐานผู้ชมให้กว้างขึ้นอย่างมหาศาลลองนึกภาพว่าแฟนคลับของแต่ละคนมารวมตัวกันในไลฟ์เดียวจะเกิดอะไรขึ้น ยอดขายพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอน นอกจากนี้เจนนี่ยังใช้กลยุทธ์ FOMO Fear of Missing Out หรือความกลัวที่จะพลาดโอกาสดีๆ มากระตุ้นยอดขายตัวอย่างเช่น การจำกัดเวลาในการขายสินค้าแต่ละรายการ หรือการเสนอราคาสุดพิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าต้องรีบตัดสินใจซื้อ เพราะไม่อย่างนั้นอาจพลาดโอกาสที่จะได้สินค้าราคาถูกไป และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไป เจนนี่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การขายสินค้าออนไลน์ เธอยังต่อยอดความสำเร็จไปสู่การจัดงานอีเวนต์ออฟไลน์ในรูปแบบของ Festival Live Market by Eugene ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้เช่าบูธขายสินค้าในราคาบูธละ หนึ่ง ล้านบาท ร่วมกับบูธของดาราชื่อดังกว่า ห้าสิบ บูธการทำเช่นนี้ เป็นการขยายช่องทางการขายและสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพพรได้ให้คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการ SME หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องการนำบทเรียนจากความสำเร็จของเจนนี่ไปปรับใช้ในธุรกิจของตนเองว่า Collaboration is key การร่วมมือกับแบรนด์อื่น ๆ หรืออินฟลูเอนเซอร์เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการขยายฐานลูกค้าตัวอย่างเช่นแบรนด์รองเท้ากูชีร่วมมือกับ Adidas เพื่อเข้าถึงลูกค้าของกันและกัน Offer the best price การตั้งราคาสินค้าให้ดีที่สุด ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าในไลฟ์ของคุณ Create a sense of urgency การจำกัดเวลาในการขายหรือการเสนอโปรโมชั่นพิเศษ จะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น Keep your audience engaged การสลับสับเปลี่ยนระหว่างดาราที่มีชื่อเสียงกับเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงจะช่วยให้ผู้ชมไม่รู้สึกเบื่อและยังคงติดตามไลฟ์ของคุณต่อไป แต่การตั้งเป้าหมายยอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาทภายในเดือนนี้อาจเป็นไปได้ แต่การตั้งเป้าหมาย หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปี และต้องการรักษาปรากฏการณ์นี้ต่อไปอีก สามถึงห้า ปีอาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่หากเจนนี่ยังคงใช้วิธีการเดิมๆ ประเด็นที่น่าสนใจ การที่เจนนี่ประกาศจัดงาน Festival Life Market by ยู เจน และเปิดให้เช่าบูธในราคา หนึ่ง ล้านบาท อาจสร้างความกังวลให้กับผู้ประกอบการรายย่อยบางรายว่าราคาสูงเกินไปหรือไม่ หรือเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันแน่ คำถามชวนคิด คุณคิดว่ากลยุทธ์ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจอื่นๆได้จริงหรือไม่ และคุณคิดว่าการจัดงาน festival โดยคิดค่าเช่าบูธในราคาสูงเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้